ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ
กลับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะฮะวันนี้เราจะกลับมาสานต่อเนื้อหา รู้หรือไม่ ตัวละครในอนิเมะเหล่านี้มาพากย์ เป็น voice character ของ ฮีโร่ที่เราเล่นในเกม Genshin Impact หรือตัวละครที่เพื่อนๆชื่นชอบนั่นเองฮะผมขอเริ่มด้วยตัวละครดีลุกที่ต่อจาก part ที่แล้วนะ part ที่แล้วเป็นจีน ตัวนี้เป็นดีลุกตัวละครที่ผมชอบมากVoice character ของเขาคือเคนโชโอโนะนะฮะพากย์เรื่องโจโจ้บูรุโตะแล้วก็คุโรโนะบาสเกตผมจะทำให้มันสั้นหน่อย เพราะ มี voice character ค่อนข้างเยอะไป อย่างที่บอกฮะดูลุกเป็นตัวละครที่ยอดฮิตจนตั้งแต่เกมเปิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็ยังชอบเขาอยู่ โอเคครับ ตัวต่อไป QQ ให้พากย์เสียงโดยยูกิระทามูระฮะ เธอคนนี้เนี่ยให้พากย์เสียงในอนิเมะคือเรื่อง Steins Gate Zero เพื่อนๆรู้จักอนิเมะ Steins Gate ไหมฮะ โอ้โห เรื่องนี้ดีมาก เป็นอนิเมะแนววิทยาศาสตร์ย้อนเวลาไปย้อนเวลามาฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง Overlord เรื่อง Overlord เนี่ยมีประมาณ 3 ภาคหรือ 4 ภาคเนี่ยนะโอ้โหโคตรมันจริงพระเอกแม่งเป็นแบบ เป็น The Lord อ่ะเป็น The Lord ของ The Lord อ่ะจะคุมโลกไปเนี่ยมันมากฮะหลังๆมันจะ dark หน่อยนะ อีกหนึ่งเรื่องก็คือ Granblue Fantasy เรื่องนี้มาจากเกมนะฮะ มาจากเกมไม่แน่ใจว่าแพลตฟอร์มไหน แต่เป็นเกมที่ดังมากGranblue โอเคฮะ ตัวต่อไปโมนา คนที่พากย์เสียงของเขาคือโคโนมิ โคฮาระ เธอคนนี้เนี่ยให้พากย์เสียงเรื่อง SAO แล้วก็ เพื่อนๆคงจะรู้จัก SAO ฮะ Sword Art Online หรือตอนนี้มีหลายภาคเหลือเกินนะ มีทั้งเกม มีทั้ง The Movie เรื่องนี้น่าสนใจฮะ SAO อีกหนึ่งเรื่องก็คือ Tesla Note ฮะ Tesla Note เป็นอนิเมะปี 2021 มั้งที่เพิ่งมาผมยังไม่ได้ดูเลย อีกหนึ่งเรื่องฮะ ดาบพิฆาตอสูรโอ้โหดาบพิฆาตอสูรเรื่องนี้ดังจริงๆฮะพูดถึงคนที่ให้พากย์เสียง เพื่อนๆอาจจะตกใจ หลายครั้งว่าตัวละครที่เราดูในอนิเมะเนี่ยมาพากย์เสียงตัวละครที่เราชอบใน Genshin Impact ได้ยังไง โอ้โห น่าสนใจฮะ ตัวต่อไปครับเคอร์ชิงโอ้โห น้องแมวสายฟ้าตัวนี้ผมชอบอีกหนึ่งตัวฮะ และผมมีในคอลเลกชันด้วย น้องข้างน่ารักฮะ ใช้ดาบสั้น คนที่พากย์เสียงคือเอริ คิตามูระนะฮะ เธอคนนี้พากย์อนิเมะ ชื่อเรื่อง โบคุโนะฮีโร่อะคาเดเมียรู้จักไหมฮะ ตอนนี้นี่น่าจะมีมัน5ซีซั่นแล้วผมดูตั้งแต่ซีซั่น1โอ้โห โบคุ เดกุ เท่มากฮะ Smasher เพื่อนๆต้องติดตามเหมือนเดิมฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นบอร์ด โปสเตอร์ไว้ชื่อเรื่องโพสเรื่องอนิเมะไว้โพสเรื่องคนพากย์ไว้เหมือนที่เราทำแต่คลิปนี้จะทำให้มันสั้นหน่อยเพราะรู้สึกคอเจ็บครั้งที่แล้วพากย์ไปเกือบ30 นาทีเอานี้เอาสั้นๆเลย อีกหนึ่งเรื่องก็คือโอวาริโมโนกาตาริ เพื่อนๆรู้จักพึ่งไหมฮะที่เป็นน้อง สาวของพระเอกฮะจะเป็นตอนพิเศษของนาง แนะนำฮะซีรีส์โบคุโนะ บาเกะโมโนกาตาริ อย่างที่บอกฮะ ทั้งเพลงเปิดตัวทั้งตัวละครที่ให้พากย์มาจากค่ายโรสนะฮะตอนนี้ผมดูซื้อลิขสิทธิ์แนะนำให้ซื้อลิขสิทธิ์อนิเมะแท้นะฮะเขาจะได้อยู่กันต่อไป เราจะได้ อยู่กันนานๆอย่างที่บอกฮะอีกหนึ่งเรื่องก็คือ Blue Exorcist เพื่อนๆรู้จัก Blue Exorcist ไหมครับเป็นลูกเกี่ยวกับ พระเจ้าลูกชายซาตานแปลงร่างปีศาจอย่างเงี้ยพระเอกจะเป็นลูกชายของซาตานฮะแล้วก็แบบ มีพลังไฟที่จะทำร้ายคนแล้วก็ควบคุมได้แต่พระเอกคนดีนะครับมีดาบ ชักออกมาแบบแม่งเท่มากเพลงนี้แบบ OP แม่งเพราะมากอะเพื่อนๆแนะนำให้ไปดูนะครับ Blue Exorcist ตัวต่อไปครับ เวนตี้ เวนตี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่อยู่ top rate ตลอด ผมยังอยากได้เลยรอให้เขากลับมาอีกครั้งนะฮะเธอกลับมาอีกครั้งหรือว่าเธอหรือว่าเขา ไม่แน่ใจคนที่พากย์เสียงเขาเป็นอายุมิครับ มุระคเซะ หรือ เขาเป็นผู้ชายนะฮะคนนี้เขาเป็นผู้ชายแต่ชื่อเหมือนผู้หญิงก็เถอะ ให้พากย์เสียงอนิเมะชื่อเรื่องเฮียวกะเฮียวกะที่เป็นตัวละครตัวเอกเลยนะพระเอกหัวสีส้มเลยนะ ผมก็ยังไม่เคยดูเลยแต่เรื่องนี้ค่อนข้างดังครับเฮียวกะอีกหนึ่งเรื่องก็คืออิรุมะคุง เรื่องอิรุมะคุงเนี่ย พระเอกจะเป็นคนธรรมดาแต่พ่อแม่ขายลูกชายให้ซาตานแล้วก็แบบซาตานก็เป็นแบบเหมือนไม่มีลูกไงแล้วก็แบบรับมาดูแลตลกฮะเรื่องนี้ตลกแต่ซีซั่น2นี่ค่อนข้างจะโหดอยู่นะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็จะเป็น SAO ครับที่คุณอายุมิ มุระเสะเป็นคนให้เสียงฮะ SAO นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะศักดินามชื่อนี้ดังจริงๆฮะ อีกหนึ่งเรื่องคนต่อไปนะฮะคิวน้องคิวคิวคิว สาวน้อยระเบิดฮะสาวน้อยระเบิดสาวน้อยคนนี้คือผู้ทำลายล้างฮะ damage ค่อนข้างแรงแต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นนะใน meta ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเห็นน้องเท่าไหร่ คนที่พากย์เสียงเขาของเธอคือ มิซากิ คุโนะฮะมิซากิคุโนะ เธอพากย์เสียงตัวละคร Log Horizon อย่างที่พูดไว้เหมือน part ที่แล้วฮะ Log Horizon เป็นอนิเมะที่น่าติดตามมากมันจะเข้าใจยากนิดนึงในช่วงแรกจะน่าเบื่อแต่ถ้าดูไปเรื่อยๆตั้งแต่จนถึง part ปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจฮะอย่างที่บอก อีกหนึ่งเรื่องก็คือ7บาป นัตสึเมะอะไรสักอย่างเนี่ย7บาปนี่มันจริงบอกเลยว่ามันมาก7บาป ใครไม่เคยดูหรือใครไม่เคยเล่นเกม7บาปให้ไปหาเล่น แนะนำว่ามันฮะในเรื่องนี้มันโห7บาปแต่ละคน ลีโอไนดัสหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดชื่อพระเอกอะลีโอดัสหรือเปล่าจำชื่อไม่ได้เหมือนกันฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณ มิสกิให้พากย์ก็คือนอนนอนบาโยริเป็นอนิเมะแนวแบบ บ้านๆเด็กบ้านๆวิถีชีวิตบ้านนอกแล้วแก๊งเป็นแบบอนิเมะผู้หญิงฮะผู้หญิง แบบตัวเอกมีความตลกเรื่องนี้น่ารักมากจริงจริงนะ โคตรน่ารักเลยผมดูละ2ซีซั่นนะผมดูถึงซีซั่น1ซีซั่น2นะนอนนอนบาโยริน่ารักมาก ส่วนคนต่อไปครับ ไดโอนาไดโอนาเป็น น้องแมวที่ติดเหล้านะฮะหรือว่าน้องแมวชงค็อกเทลนั่นเองถ้าไม่ตายคือการชงค็อกเทลแล้วก็สาดลงไปที่พื้นนะจะเป็นน้ำแข็งถ้าเพื่อนๆเห็นนะฮะ ไดโอนาก็คือคนให้พากย์เสียงก็คืออิซาวะ ชิโอริ สวะชิโอริ เธอคนนี้พากย์เสียงเรื่องโตเกียว Seven Sister อนิเมะใหม่มั้งเพิ่งออกมาปี 2021 เนี่ยผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันแล้วก็ Made in Abyss เรื่องนี้ค่อนข้างดีครับมันเป็นคนตะลุย dungeon คนเล็กๆตะลุย dungeon ฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เธอพากย์เสียงก็คือเรียวกันเรียวกันอย่างที่บอกฮะ มีหลายซีซั่นมากแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องในแบบ เป็นโลกคู่ขนานโลกเดียวกันแล้วแต่คู่ขนานเรื่องนี้ค่อนข้างมันแนะนำให้ไปดูอนิเมะสนุกจริง มาถึงข้อสุดท้ายของวันนี้ครับชาวหรือแท็กเลียแท็กเลีย เรียกว่าชาแล้วกัน คนที่พากย์เสียงเขาคือ คุมาระเรียวเฮนะครับชื่อโคตรเท่เลยเรียวเฮ คุณเรียวเฮเนี่ยให้พากย์เสียงอนิเมะเรื่อง Tale of Zestiria มั้ง Tale เรื่องเนี้ยเป็นเกมที่เก่ามากเลยนะครับเรื่อง Tale ถ้าใครรู้จักนะไม่ใช่อนิเมะมาก่อนนะฮะแต่เป็นเกมมาก่อน แนะนำให้ไปติดตาม เรื่อง Tale of Zestiria นะฮะเป็นเกมมาก่อนแล้วก็เป็นอนิเมะ ค่อนข้างน่าสนใจฮะแต่ผมยังไม่เคยดูแต่ค่อนข้างดังมี2ซีรีส์มั้ง2ซีซั่นหรือเปล่าหรือ3ซีซั่นอีกเรื่องนึงก็คือ ReLIFE ครับเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเป็นอนิเมะแนววิทยาศาสตร์ แนะนำให้เพื่อนไปหาติดตามกันเดี๋ยวผมจะขึ้นโปสเตอร์ไว้ให้เนาะ อีกเรื่องนึงก็คือ คุโรโนะบาสเกต คุโรโกะโนะบาสเกตโอ้โหอ่านชื่อได้ไม่ค่อยแม่นคุโรโกะโนะบาสเกตเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทีมบาสพระเอกผมสีฟ้านะฮะพระเอกผมสีฟ้า ค่อนข้างดังและ OP เพราะมากเพราะจริงๆครับเพราะจริงๆผมนี่ ชอบเลยอะ เป็นยังไงบ้างครับกับ คนพากย์เสียงที่เราใช้เล่นกันอยู่ผมแนะนำเล่นเกมนี้นะให้ปรับเป็น เสียง Japanese เพราะมันรู้สึกว่ามันจะได้อารมณ์กว่าส่วนผมเล่นอ่ะผมเล่น Japanese แต่ก่อนผมเล่น English แหละแต่ก็เล่นแล้วก็เล่นเสียง Japanese มันน่ารักอ่ะมันน่ารัก เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะเดี๋ยวเราจะมา เผยข้อมูลใน EP หน้าว่า ตัวละครอะไรให้พากย์เสียงอะไรคุณรู้หรือไม่รู้หรือไม่ฮะรู้หรือไม่รู้หรือไม่ โอเคฮะฟังมาถึงครั้งนี้อย่าลืมขอคนละ1ไลค์แล้วก็คนละ subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะ